สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วโองสปีดแวร์ไม่ได้เจอกันมานานมาก วันนี้ผมพามาเที่ยวงาน The Scooter Fest ครั้งที่ เจ็ดนี่วันนี้บอกเลยว่างานอลังการมากๆนะครับ มีคอนเสิร์ตเยอะแล้วก็ที่สำคัญมีรถให้ชมสวยๆเยอะเลย แล้วก็มีงานประกวดรถด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยอะงานมีอะไรบ้าง Let's go นี่เลยครับ หน้างานเปิดหัวออกมาทางฝั่งซ้ายมือของทางเข้านะ ก็จะมีรถสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมเลยนี่ อันนี้น่าจะเป็น เอ ดี วี ตัวนี้จะเป็น เอ ดี วี นี่จากเจ้าสำนักงานแต่งของอะไรเนี่ยแจ็คช็อปนี่ลาดพร้าวโหสีสันสวยๆทำถึงนะทำถึงนี่ แล้วก็ขวัญใจวัยรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเลยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Forza ใช่ไหมเขาเรียกว่ายอดนิยมยอดฮิตของหมู่วัยรุ่นไทยเลยดีกว่านี่ แล้วก็ที่สำคัญสีสันบอกเลยว่าโอ้โหเงาวิ้งบอกเลยนี่ห้ามจับนะ ตัวนี้เราชี้ได้นะครับนี่ก็จะเป็น full carbon เหมือนกันนะครับ เป็นคาร์บอนแล้วก็เป็นตัว paint สีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัดด้วยลายสีฟ้าน้ำเงินนะ ตัวนี้โอ้โหทรงซิ่งใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กสีน้ำเงินเข้มนะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ตัวนี้พลาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นตัว Giorno นะ ตัวนี้จะเป็นลาย colorful โอ้โหบอกเลยว่าตัวจริงสวยมากจริงๆ ผมชอบมากเนี่ยสีสันแบบนี้เลยนะครับ มาดูdetail รายละเอียดของขวัญใจในงานนี้หน่อยดีกว่า โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นงาน paint นะ ไม่ใช่งานสติกเกอร์เนาะอ่ะตัวนี้จะเป็นงาน paint แล้วก็ full option ด้วยคาร์บอนนี่ไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงเอ้ยไม่ใช่ฝากระโปรง <laughs> จะเป็นจะเป็นอ่าอะไรนะบังโคลนนี่บังโคลนจะเป็น Kevlar นะครับ แล้วก็หุ้มด้วยโลโก้ตัวนี้อ่าตรงรุ่นก็คือ step การแต่งรถของอ่า Giorno ก็จะ step แบบนี้แล้วก็คือจะเป็นตัวคาร์บอนนะครับ ตัวบังไม้ตัวชิวหน้า แล้วก็ตัวครอบโลโก้ แล้วก็หุ้มด้วยตัวบังโคลนคาร์บอนนี่แล้วก็นี่ก็จะมีตรงนี้ด้วย ตัวภายในตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มคาร์บอนเหมือนกันโอ้โหสวยสวยเลย แล้วก็สีนะ ผมบอกเลยว่าสีแม่งโดนโดนมาก ชอบมากนะตัวนี้แล้วก็ท่อโอ้โหสวยสวยบอกเลยสวยตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้บ้างฝั่งนี้น่าจะเป็นตัว automatic อันนี้ของของเขาจะเป็นตัวแลมบูต้านี่แลมบูต้าไม่ auto เหรอเฮ้ยนี่สวยสวยสวยสีเหลืองตรงรุ่นนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกหน่อยจะเป็นเกียร์เหมือนเหมือนเหมือนเวสป้าอย่างงี้นะปักปักอย่างงี้นะอ่าแต่ผมขับไม่เป็นหรอก <laughs> ขับไม่เป็นแค่อธิบาย feel เมื่อก่อนเคยขับ Messenger ไงก็จะแบบว่าเจอพี่พี่ที่ขนผ้าใช่ไหมแป๊กแป๊กแป๊กบิดแจ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าได้ไหม step อย่างเงี้ย ประมาณนี้โหคลาสสิกสวยหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องแพนไปชมหน่อย
Because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
เดินเข้ามาฝั่งขวามือนะเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะมีบูธนะครับเป็นของ Honda เองที่เขาทำเป็นเหมือนโชว์รูม ซึ่งเป็นตัวสินค้าใหม่ของเขาก็จะมีตรงนี้ Lead นะครับ All New แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น Giorno อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชมทั้งฝั่งขวามือก่อนก็คือเป็น Lead ตัวใหม่นะครับมานี้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น Lead Tourine นะตัวนี้โอ้ผมบอกเลยสวยแล้วชอบมาก เดี๋ยวนี้ไปขนาดนี้แล้วนะ ไปคาร์บอนแล้วบอกไม่ต้องไม่ต้องนั่งนั่งโฟมนั่งผ้าให้มันนุ่มมือแล้วอ่ะตัวนี้นี่สวยมาก แล้วก็นี่นี่ ล้อบอกเลยล้อโคตรสวย นี่ล้ออะไรอ่ะ จี พี Racing เอฟ วัน โหสีสวยมากตรงรุ่น แล้วก็หุ้มด้วยยาง Bridgestone นะตัวนี้บอกสวยเป็นชุดแต่งน่าจะเป็นชุดแต่งของ เอช ทู ซี นะครับฝั่งนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำด้าน ซึ่งเป็นตัว All New ของ Lead เลย นี่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
If you lose your mind, we just wanna see you.
All New Lead นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ สาม สีเนาะก็คือจะมีสีแดงเลือดหมูเนี่ยโอ้สวยเงาวิงแล้วก็ตัวสีขาวมุกนะตัวนี้เป็นสีขาวมุก แล้วก็ตัวหนึ่งเขาก็คือตัวสีดำด้านนะตัวนี้สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมตัว Giorno มีทั้งหมดกี่สีมาชมกันครับ บอกเลยนะว่า Giorno สีเยอะมากฉ่ำมากสำหรับคนที่ชอบสีไหนก็มาเลือกได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีครีม สีดำสีเขียว อันนี้เป็นเขียวอะไรอ่ะ เขียวขี้ม้าไหมหรือว่าเขียวแบบเขียวมิ้นท์ๆแบบสวยอ่ะ เนี่ย แล้วก็สีขาวซึ่งที่ออฟฟิศเราก็มีใช่ไหมจัดมาแล้วหนึ่งคันนะแล้วก็สีใหม่ของเขาล่าสุดนี่เลยมาดูใกล้ๆ สีส้มเป็นไง ผมบอกเลยว่าสะดุดทุกสายตา แล้วก็สีเทา นี่น่าจะเป็นเทาแลมโบสวย ผมบอกเลยสะใจวัยรุ่นแน่นอน มีให้เลือกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีจุใจเลย เลือกสีไหนชอบสีไหนมาดูกันเลยครับ แล้วก็โซนด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในอีกหนึ่งชั้นนะครับ ก็คือจะเป็นโซนอาหารที่ขายเกี่ยวกับของกินทุกอย่างบอกเลยว่าของกินเยอะมากนะครับ ถ้าใครหิวก็แวะมาทางนี้ได้เลย แล้วก็มีที่นั่งนะครับ มีที่นั่งให้นั่งหมดเลย แล้วก็จอฝั่งขวามือสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ ก็คือทานอาหารไปแล้วก็ดูจอได้เลยคอนเสิร์ตถึงหน้าคอนเสิร์ตเลย แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงโซนทางเข้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้คอนเสิร์ตกำลังขึ้นเลยคอนเสิร์ตแล้วนะพิกซี่ใช่ไหมนี่ตอนนี้ใครที่กำลังอยากมาชมต้องรีบเลยนะยังทันนะ แล้วก็ทางเข้าประดับไฟสวยมากป้าเดี๋ยวผมพาไปชมคอนเสิร์ตกันไป เดินมาก่อนจะถึงคอนเสิร์ตก็เจอ ตากล้องขั้นเทพแล้วนี่กำลังส่องแล้วไม่สนใจใครด้วยนะนี่นี่ขอส่องด้วยได้ปะขอส่องได้ปะ
ทำงานครับพี่ ทำงานก่อนพี่ทำงานอยู่พี่
ขอส่องได้ปะ
ทำงานอยู่พี่
จริงจังเสมอนี่
เหี้ยถ่ายรถไม่เคยจริงจังเลย
ฮะ
ไม่ผมถ่ายงานอยู่ครับ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่าถึงจะกลางคอนเสิร์ตแล้วนะซึ่งคนแบบกำลังทยอยเข้าทยอยออกเยอะงงไปหมดแล้วตอนนี้ป้านี่เวสป้าสามร้อย โคตรชอบเลย นี่แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวสามร้อยแล้วก็สีเทาตรงรุ่นนะตัวนี้บอกเลยโคตรซิ่ง เราไม่ได้แบบแนวคลาสสิกนะเราจะมาแต่งซิ่งเดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนความฝัน แต่ก็กำลังไปหานะตอนนี้เราก็มาถึงลานประกวดแล้วทุกคนตอนนี้อยู่หน้าหน้าเวทีเสียงอาจจะดังนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนโซนแรกนะครับก็จะเป็นโซนสกูปปี้เดี๋ยวจะพามาชมทีละคันเลยว่าไอเดียของเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่มาส่งประกวดกันเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวชมด้วยคันแรกนี่เลยป่ะนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นสกูปปี้เหมือนกันเนาะจะเป็นสกูปปี้อ่าสกูปปี้ตัวใหม่นะครับนี่แนวความคิดเขาก็จะมีหมดเลยสไตล์แฟชั่นนะครับตัวนี้อาจจะเป็นแบบแนว touring นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยดูจากยางนี่จะเป็นยางหนามแล้วก็นี่ที่สำคัญมันไม่ใช่ล้อแม็กนะเป็นซีลวดนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้จะเป็นซีลวดนะแล้วก็ประดับด้วยไฟนี่ สาย touring นี่ผมว่าสวยคันนี้ แล้วก็สีสันบอกเลยใช้ได้เลยไม่เหมาะกับสายป่าหรอกแต่แต่งสไตล์สายป่าเป็นไง <laughs>
สวย อันนี้ส่วนตัวปะเนี่ย
ตอนนี้คันที่สองก็จะเป็น สไตล์แฟชั่นเหมือนกันตัวนี้จะเป็นแบบว่ารู้สึกว่าจะเป็นแนว colorful เหมือนกันนะทั้งสองแต่ว่าแนวการแต่งจะคนละอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นแนวแบบสไตล์สายป่าส่วนตัวนี้จะเป็นแนวสีสันหน่อยสีสันเข้ามาอีกนะครับสไตล์แบบอันนี้จะแบบโทนขาวม่วงแล้วก็เลมอนตัวนี้รวมตัวหมดนะครับ สีใช้ได้หมดเลยนะครับ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนี่ ข้างหน้ามีไฟเห็นไหมนี่นี่ ไฟเหมือนกันนะสปอตไลท์ จะคล้ายๆกันหมดเลยตัวนี้นี่แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็น รางวัลเฮ้ยอันนี้รางวัลชนะเลิศหรือเปล่าคันนี้ใช่ไหม เฮ้ยสวยนะดูดิเนี่ยรางวัล Best of Custom เป็นการ custom นะถ้าเป็นรถคันนี้เป็นการ custom นี่ฝีมือเป็นไงใช้ได้เลย สุดยอดครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือคันนี้นี่
โชว์
อวกาศแบบนี้นี่ขออนุญาตนะ นี่รางวัลชนะเลิศโอ้โห ตาถึงด้วยรางวัลชนะเลิศบอกเลย
อุ้ยอยากได้อ่ะ
โคตรล้ำ ถ้านึกแล้วว่าในอนาคตเลยดีกว่าผมว่ารถในอนาคตต้องเป็นแบบนี้นี่
เนี่ย
แรงปะทะแทบไม่มีเลย นี่ custom ของจริงนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับแล้วก็มือจับผมบอกเลยว่านะว่าสวยมากแล้วก็ด้านหลัง detail มาดูนี่เบาะเป็นไง
มีสิ่งของฝาก
custom ของจริงนะคือทุกจุดผมบอกเลย custom ทุกจุดนี่
ผมให้ถือไปก่อนคน
ผมมั่นใจเลยว่าคันเนี้ย
ส่งไปเลยฮะสองตัวใครก็ได้ถือ
ตาถึงใช่ไหมบอกแล้วว่าได้ที่หนึ่งกูชอบกันเนี่ย
อ่าสองคนสองคน นี่แบบนี้แบบนี้กติกาในรอบนี้มีอยู่ว่า
สวยมาก คือมันมีความจินตนาการที่แบบว่า
เดี๋ยวผมจะมีเพลงขึ้นมาปั๊บให้ส่งเสื้อไปเรื่อย
คิดแล้วแบบเราออกสร้างคิดสร้างสรรค์มาในตัวรถซึ่งแบบล้ำมันเหมือนเราเราดูภาพยนตร์ที่เป็น
ผมจะบอกว่าตกรอบหรือเข้ารอบแต่ถ้าตกรอบยังไงก็ได้รับรางวัลอยู่แล้ว นะแต่คนสุดท้ายได้รับหมวกไปเล
เขาเรียกว่าแนวไอทีใช่ไหม ที่เวลาแบบ
ย
อ่า
อวกาศอ่ะพวกอวกาศพวกยานอวกาศต่างๆเนี่ยแม่งสวยเลย
เพิ่มเติมเพิ่มเติมในระหว่างที่ส่งถ้าใครเต้นผม
สุดยอด อีกหนึ่งคันที่ไม่แวะไม่ได้
ใครเต้นเองไปด้วยนะเองไปที่ด้วย
นี่ โคตรสวย
ต้องเต้นแรงๆนะ
เป็นไง
ในรอบนี้ครับ
นี่จะเป็นลายที่เขาเรียกว่าสรรสร้างมาโดยแบบ
สำหรับ ผู้ที่อยู่ขวามือของคนที่ถือเสื้อ
เป็นลายเส้นที่แบบ
ตกรอบ
คือแม่งลงตัวไม่ว่าจะเป็นยาง
รับเสื้อไปฮะ
เป็นแนวลาย
นี่ค่ะที่ใส่หมวกขาวโอเค
แล้วก็เบาะ ลงตัวหมดเลยตัวนี้
เอาละฮะอยู่ขวามืออ่ะรับเสื้อ
อ่ะมาด้านนี้
นี่มาดูมาดู
เลยตกรอบไปก่อนนะครับขอบคุณมากขอเสียงตบมือให้เพื่อนเราหน่อยได้ไหมฮะ
นี่ เป็นไงรองพื้น ค้ำ
แน่นอนครับนั่นหมายความว่าคนที่อยู่
นี่ยังกับรถแข่ง <laughs> มี
ลุ้นหมวกต่อ
มีมีเอ็กบาร์ด้วยว่ะ
อ่า นะฮะอยู่ขวามือนะอยู่ขวามือ
เอ้ เฮ้ยสวยอ่ะ
โอเค
นี่แล้วก็โอ้โห
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะได้ครบแล้วถ้าพร้อมแล้ว
ลาย paint นะไม่ว่าจะเป็น ตัวชุดสีแล้วก็ตัวกล่องนะ
ไปต่อ
เขา paint หมดเลยนะนี่ขออนุญาตนะนี่เป็นงาน
นะฮะ
paint สวยมาก
สเต็ปที่คนนี้เขาลีลาดีจริงๆที่หมวกเหลือง
เฮ้เฮ้เฮ้
อ่าแล้วก็ช็อตเด็ดของเรานี่คือลูกค้าของเราด้วยแล้วก็ทำสติกเกอร์ที่เราด้วยเป็นใครรู้ไหม
อ่า ตกรอบครับนะครับ โอเค
เจ อาร์ Carbon
เรียบร้อย
จำได้นะ
แล้วก็
คนไหน
ปีนี้
คนสวย
ยังไง
เขาประกวดรุ่นไหนนี่
มาตั้งแต่เมื่อวานด้วย
อ๋อ
เป็นไง
เอ
ใช่ไหม
สวยไหม
อจำได้
ขอบคุณมากขอบคุณมากพร้อมแล้วไปกันต่อ
นี่ นี่อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู detail รายละเอียด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ว่าเจ อาร์ Carbon เขาแต่งอะไรบ้าง
เฮ้เฮ้
และปีนี้เขาได้ที่อะไรแล้วก็เดี๋ยวพอเราเสร็จจากตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปหาที่บูธนะแล้วอันนี้เรายังไม่รู้นะเฮ้ยเขามีว่ะ เฮ้ยมันมีติดอันดับด้วยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
อย่าลืมเต้นอย่าลืม
เล็งๆผมอยากจะคนเขาคงผมไม่เพิ่ม
เออเต้นดีเต้นดี
อ๋อ Best of Club ไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดลึกๆกันดีกว่าว่า
และในรอบนี้
เจ อาร์มีอะไรบ้าง full carbon แบบไหนไปเราชมกัน
คนที่อยู่ ซ้ายมือ
เมื่อกี้ตากล้องมันเจาะไปไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาเจาะกล้อง
ใช่ใช่เดี๋ยวคนนี้รับเพิ่มด้วย อ๋อไม่ได้ก็พี่เลยฮะให้เลยให้เลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะลืม
เฮ้ยไม่ใช่เจาะกล้องเจาะรถของ เจอาร์ Carbon มี full carbon แบบไหนบ้างอ่ะมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลย
พี่กลับไปล้างรถฮอนด้าที่บ้านนะคะ
ใช่นะฮะถ้าที่บ้านตอนนี้เขาบอกว่าสั่งซื้อแล้วรอ
นี่เริ่มต้นด้วยน่าจะเป็น เออสามห้านี่สติ๊กเกอร์สวยไหมสวยแล้วก็
รถยังมาไม่ถึง แนะนำที่บ้านผมเลย
นี่คาร์บอนโอ้โหผมบอกเลยนะเนียนทุกจุดเจ้าเนี้ยคาร์บอนเจ้าเนี้ยเขาเรียกว่า
หาลืมใช้งานตลอดเวลาอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปต่อ
คาร์บอนระดับประเทศ
คนที่อยู่ที่ใครครับ
นี่ แล้วก็นี่จะเป็นงานเขาเรียกว่า
ไป เอา
อ่า detail ที่เป็นเอฟเฟกต์ว่าเวลาเรา paint อ่ะกับสติกเกอร์นี่จะคู่กันแล้วก็ให้โทนสี
เอาเฮ้ย
พี่เขาตกแบบนิ่มนวลมากอ่ะ
นะตัวนี้ นี่
ดูข้างๆเพื่อนหน่อยเสื้อไม่มีระวังนะ
นี่ เป็นไงปีกนี่ก็จะมีเกล็ดแล้วก็ปีกเนี่ยจะเป็นปีกฮอนด้านะตัวนี้
โอ้ยวันนี้มีดาวดวงใหม่แล้วพี่
แล้วก็ตรงพื้นนี่ดูดูคาร์บอนโอ้โห
และในรอบนี้ คนที่ถือเสื้อ
สุดจัดครับเจอาร์ Carbon นี่
เข้ารอบนะคนที่อยู่ขวามือตกรอบครับ อ่า คนที่อยู่ขวามือตกรอบครับรับเสื้อไปฮะขวามือครับ
โอ้โห นี่พลาดไม่ได้นี่
พี่เมื่อกี้ดิวแอบเห็น
เป็นไง คาร์บอนไอเนี่ยเขาเรียกคาร์บอนแบบไหนอ่ะ
ดาวดวงใหม่ที่หมวกเขียว
พี่บอกเดี๋ยวได้ยังไงครับ
ไอตัวนี้น่าจะเป็นคาร์บอนที่เขาใส่เปลว
เต้นเก่งมาก
จัดไปหนึ่ง
ตัว สี
อ่า
ของตัวสีม่วงไปแน่เลยเพราะว่าต่างจากคาร์บอน
เขาตกรอบแล้วเหรอ
ยังไม่
พวกผ้าพวกนี้นะ
ให้เขาอยู่ก่อน
มันเหมือนตัวเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะทำยากมากกว่านะผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยว
ไม่พี่เขาอยู่ก่อนเดี๋ยวให้น้ำยาล้างรถพี่เขาด้วยนะ
รอบนี้เหลือเสื้อตัวเดียวครับเอาออกหนึ่งตัว
เดี๋ยวเราจะไปขอรายละเอียดของทาง เจอาร์ Carbon อีกทีแล้วกันนะตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแท็กซีเอ็น
ตัวเดียวนะตัวเดียวนะพร้อมแล้วไปต่อ
ซีตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวได้โช้ค
โอ้โหดีเจเรานี่หลากหลายจริง
นี่ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนี่ของบินของบินนี่
เสื้อหล่ดเล็กน้อย
โคตรเท
ดีเจเรา
เออ
เออ
นี่มาดูท่อฝั่งนี้มาดูท่อฝั่งนี้
เรียบร้อยครับในรอบนี้
นี่
คนที่ถือเสื้อตกรอบ
ลีดดูท่อเป็นไง โคตรล้ำอ่ะ เป็นไง
ใครถือเสื้ออยู่ฮะ
เอ้ย
รับเสื้อได้เลยฮะ
ท่อล้อโอ้โหดูดันท่อ
นะครับตอนนี้ทั้งหมดเหลือสี่คนสุดท้ายหมายความว่า
นี่นี่ดู
ตกอีกหนึ่งคนอีกสามคนได้รับแก้วแน่นอนอยู่แล้ว
โคตรเฟี้ยวบอกเลยโคตรเฟี้ยว นี่บอกเลยไม่ธรรมดาเจ้าสำนักคาร์บอน
อ่าเสื้อหมดเสื้อหมด นะครับ
เจ อาร์คาร์บอน
พร้อมนะ คนที่ห้าตกรอบครับ
บาจาบาจามาไม่ใช่ว่ายามาฮ่าบาจานะ
คนที่ห้านับยังไงอ่ะ
เอาเหรอฮะเหลือแค่สี่คน
แต่ว่า
เอา
เหรอฮะ
เป็นลีด
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คนที่อยู่ขวามือตกรอบ
ลีดบาจาเป็นไงเท่ป่ะ <laughs> ได้นะ feel ดู
ขวามือขวามือ
feel ดูไฟ
ขวามือ
นี่
อยู่ขวามือฮะคนไหนฮะ
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นหน่อยยุ่นยุ่นนี่
ผมรู้สึกผิดเหลือเกิน
ฮอนด้า
ทำให้เขาตกรอบ
ไม่เป็นไรนะ
บาจาลีด <laughs> ควบไปเลยบาจาลีด
ถ้ามีอะไรโทษพิธีกรด้านข้างนะฮะ
นี่ ไม่ว่าจะเป็นตัว
ห้า
โอ้โหแก้วด้วยเหรอ
บางกระเด็นเห็นไหมนี่สวยนะนี่แล้วก็ไฟ
โอ้โหทำไมเปย์เปย์เยอะขนาดนั้นอ่ะ
แก้วเราสามรางวัลสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
เป็นไง detail ได้หมด นี่
อันนี้เหลือสามอันนี้สี่นะ
ถ้าเป็นยาง หนามจริงๆตัวนี้ก็จะเป็นยางหนามนะถ้าแบบหนาม
โอเคให้เยอะ
โอเค
หนามแบบว่าตะลุยอ่ะผมว่าแม่งสวยกว่านี้นะนี่ยางตะลุย
สามคนสุดท้าย สามคนนี้มีอะไรอยากจะพูดเป็น
แล้วก็ครอบด้วยนี่ roll bar เห็นไหม
อาจจะบอกว่าคนสุดท้ายก็ไม่ได้
roll bar นะครับ
เรียนอยากพูดกับเพื่อนไหมฮะ
นี่เป็นไง
ไม่มีแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเพลงไป
สายลุยบอกเลยว่า สายลุยแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญข้างหลังนี่ ใส่หมวกได้นี่หรือใครจะเอาบล็อกแล้วก็ส่งไรเดอร์ได้นะ
เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ยชอบพี่หมวกเขียว
เจ้านักได้นะ ไรเดอร์ได้นะ
จริงๆผมก็ชอบเนี่ยเสื้อลิงนี่แหละคนนี้
อ่า จัดทีมได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อ
ผมชอบมากเสื้ออยู่นะ
ตัวนี้
จะไม่ได้อะไรเลยครับ
เดินผ่านต้องแวะสวยจัดตัวนี้บอกเลยสวย
เฮ้ยเอาเลย
จะกลับบ้านมือเปล่า
จัด นี่เก้าสิบห้านี่ตัวนี้ก็จะเป็นงาน custom
อ๋อไม่ใช่นะ
ไม
เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็น
่
ไม่รู้เป็นอะไรไปแต่ก็ไม่รู้
สกูปี้นะครับสกูปี้ตัวใหม่
สุดท้าย
นี่
ถ้าพร้อมแล้วเพลงไป
นี่บอกเลยว่า รายละเอียดครบโอ้แต่ว่ารอยมือเยอะมากเลย นะแต่ว่าของจริงนะโคตรสวยนะนี่ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมเห็นไว้แล้วตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับตัวนี้แล้วก็โอ้โห custom ทั้งคันนี่สวยมากตัวนี้บอกเลยว่า โคตรเฟี้ยวนี่แล้วก็เดี๋ยวพามาเดินดูบรรยากาศร้านค้ากันบ้างแล้วก็เราเจอพิกัดแล้ว ร้านลูกค้าเราเองชื่ออะไรวะเจียครับว่าเดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรอยู่ตอนนี้ สงสัยมันจะเริ่มเริ่มเพี้ยนแล้วไปไป นี่โอ้ยตอนนี้ลูกค้าเยอะด้วยเป็นไง เขาไม่ซื้อหรอกเขา ขอพวงกุญแจอย่างเดียว <laughs> ขอ present หน่อยเป็นไงเสื้อสวยไหมอ่า เป็นไง เสื้อสวยต้องเสื้อ Speedwear เป็นไงก็คือเสื้อของ จี อาร์ Carbon นะเราเป็นคนดีไซน์เป็นไง สั่งเมื่อวานวันนี้ได้เลย พร้อมส่งพร้อมส่งโอ้เต็มร้านแน่นน่ะแน่นน่ะ ไม่ใช่ลูกค้านะทีมงาน <laughs> นี่ นี่ เจ้าของนี่ เกินต้านรู้จักหรือเปล่าเกินต้านคนเนี้ยอ่าเกินต้านจริงเมื่อกี้ไปชมดูรถแล้วโอ้โหสวยมาก
ป่ะ
ตรงคอนเซปต์เลยสีม่วงเป็นไงน้ำเงินม่วงตรงกับเสื้อไหม อ่า
รอด
อ่ะบอกแล้วเป็นไงเสื้อที่เสื้อสปีดแวร์
ปีนี้ได้ที่สอง
อ่า
ที่หนึ่งไม่ไหว
ที่หนึ่งไม่ไหวเกินต้าน <laughs> อ่าอ่ะ
เอาไว้ได้แค่ที่สอง ที่หนึ่งไม่ไหว
เดี๋ยวพาไปชมสินค้า จี อาร์ Carbon หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เรามาดูนี่เลย แพงที่สุด แพงที่สุด แล้วก็ เนียนที่สุด เนียนที่สุด มาดูเลย
นี่ความเนียน
handmade
อ่า
ฝีมืองานแบบ
งานมือเนี่ยงานมือ
งานละเอียดละเอียด ไม่ถูกใจทำฟรี
อ่าเป็นไงการันตี จี อาร์
นี่มาดูโลโลโก้นี่ฝัง โลโก้ฝังในเลย โลโก้ฝังใน เป็นไง เรามาดูความบาง เรามาดูความบางของงานนี่ เหมือนของเดิมเลย
บางมากใช่
บาง
คือแทบแทบไม่เห็นตัว
ใช่เอาของเดิมมาเทียบนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นงานหุ้มคาร์บอน
แทบ เพราะว่าเราเราคิดว่าเมื่อก่อนนะถ้าเป็นงานหุ้มถูกป่ะไหมมันจะนูนถูกไหมหนาอ่าแต่ว่าเราตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยใส่แล้วเสมอเป๊ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องจะหนา
ความเนียน
บอกแล้วว่างานเราอ่ะเกินต้านแน่นอน
อ่า อ่า
อยากรอต้องรอเอ๋
อ่า
เป็นไง ถามว่ามีขายเลยไหมวันนี้มีขายเลยแต่ละวันพรุ่งนี้ต้องรอเอ๋ อยากรอต้องรอเอ๋
อะไรบ้าง
มี ฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์ ห้าลายสี่ แล้วก็มีนี่ชุดชุดฟอร์ซ่าเลย หรือว่าชุดชุดชุดมหาเสน่ห์ชุดหน้าชุดหน้านี่ชุดหน้า
อ๋อ นี่ รุ่นมหาเสน่ห์
แล้วจะมีตรงนู้นชุดหน้า
อ๋อ
ชุดหน้ามหาเสน่ห์เลยต้องใส่เลยเนี่ยคือหลักๆเลยหนึ่งสองแล้วก็สามสี่
ตัวท็อปสุด ท็อปสุดของจีอาร์
ต้อง top สุดเลยชุดหน้าเนี่ยต้องมีเลยของต้องมีเลย ถ้าใส่แค่นี้ไม่สุดต้องใส่นี่ด้วยต้องใส่นู่นด้วย เต็ม ชุดหน้าเต็ม
แล้วตัวรุ่นนี้ต่างกันไหมตัวผ้าตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกัน
อ๋อตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันลายสีหมดเลยเอาลายสีมาหมดเลย
ที่ขาดไม่ได้
โอ่งสติกเกอร์จัดให้อ่าเป็นไง
อ่าโอ้ที่จะให้ คาร์บอนต้อง
เจ อาร์ เท่านั้น
อ่า
เจ อาร์ เท่านั้น
ต้องรอเอนะ
อยากรอต้องรอเอ
นี้ เจ อาร์ คาร์บอนมีโปรโมชั่นอะไรไหม
โปรโมชั่นไม่มี มีแต่งานดีๆให้คุณค่ะ
อ่า แล้วก็อยากหล่อต้องรอเอสโลแกนใหม่ของมัน <laughs> แล้วก็นี่นี่อยากเห็นลูกค้า เจ อาร์ ลูกค้า Speedwear เห็นไหมดูดูดู เอ๊ะเป็นไง นี่ไม่ใช่หน้าหมานะลูกค้าจริงนะเออเอา
แล้วก็นี่เสื้อจริงค่ะ
เออ เอ๊ limited เสื้อสวยๆนี่เป็นไงเจ๊ปอจัดให้อ่า
ต้อง Speedwear เท่านั้นค่ะ
สุดยอด อ่าแล้วก็เราก็เดินมาเจอบูธลูกค้าแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือโมนิเทคแล้วก็ลอตเต้นี่ด้านซ้ายมือเอ้ยขวามือของเรานี่ของเราก็จะเป็นขายพวกอะไหล่แต่งนะครับก็จะมีรถมาโชว์ก็จะเป็นรถจิโอโน่แล้วก็มังกี้สายฮอนด้าโดยตรงนะใครอยากได้อะไหล่ก็ เข้ามาชมได้ที่บูธเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของโมนิเทคกับลอตเต้นะครับ เอ็กกันหรือก็เป็นสองแบรนด์นะครับในบริษัทเดียวกันนะก็เข้าไปชมได้เลยครับมาเดี๋ยวพาไปชม คนแน่นว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายบรรยากาศด้านนอกแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่รบกวนลูกค้า เดินผ่านต้องแวะคนนี้นี่ลูกค้าเราเหมือนกันนะครับก็คือซูเปอร์แดกริมอันนี้เป็นลูกค้าที่ซื้อขายกันมานานมากนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นวงล้อตัวนี้มีวงล้ออะไรอัปเดตบ้างครับของซูเปอร์แดกก็จะเป็นวงล้อที่เป็นนี่ รางน้ำใบพัดสวยมากนี่ สติกเกอร์อยากได้ไหมให้เกมไหมพี่
กดแชร์ได้เลยครับผมอันนี้เล่นเกมก็คือติดตามทางเพจ Facebook นะคะ
อ๋อโอเคได้เลยครับ
นะครับ
โอเคขอบคุณนะครับนี่ซูเปอร์แดกสุดยอด นี่แล้วก็บูธสุดท้ายก็คือสปีดแบร์บูธเราเองนี่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในบูธเพราะว่าเรายังไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ดูเลยใช่ไหมเพราะว่าช่วงหัวค่ำคนเยอะมากอ่าวันนี้เขาไปดูคอนเสิร์ตกันหมดแล้วอ่ะพาไปดูบรรยากาศร้านมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับสินค้าโปรโมชั่นของสปีดแวร์เรานะฮะก็จะเป็นเสื้อสกรีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อสกรีนเรืองแสงนะครับแล้วก็เสื้อสกรีน oversize นะครับตอนนี้เราจัดโปรอยู่นะเฉพาะวันนี้นะพรุ่งนี้ไม่มีนะครับพรุ่งนี้ราคาปกตินะตัวนี้ก็เป็นเสื้อยืดแนวสกรีนนะครับแล้วก็ขวามือตัวนี้อ่าจะเป็นหมวกนะครับใครที่อยากได้หมวกสวยๆตัวนี้ราคาพิเศษอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่จะพามาชมคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของ Speedwear เรานะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อ two-tone นี่เป็นทรง oversize ด้วยนะครับตัวนี้มีมาจำหน่ายที่งานด้วยแล้วก็ราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับตัวนี้นะจะมีสองสี นะครับตัวนี้จะมีสีขาว เทากับขาวดำตัวนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่นะแล้วก็นี่เพื่อนๆถามแล้วก็สงสัยกันมาเยอะแล้วชุดเซ็ต Speedwear ราคาโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างเฉพาะวันนี้นี่เรามีมาด้วยนะชุดเซ็ต Speedwear แล้วก็ที่สำคัญไซส์ใหญ่สุดนะครับเพื่อนๆถ้าใครดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะตัวนี้สำหรับใครที่อยากได้ไซส์ใหญ่ๆอย่างเช่นไซส์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยตอนนี้เรามีถึงแค่ สาม เอ็กซ์ แอล นะมีทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อแล้วก็ที่สำคัญเราขายแพ็คคู่นะราคาโปรโมชั่นวันนี้แค่ชุดละห้าร้อยเองถ้าใครไม่จัดไม่ได้แล้วนะสำหรับคนที่มาในงานนะวันนี้จำหน่ายไปหลายชุดแล้วนะทุกคน อ่ะหรือจะเป็นเสื้อทรง oversize นะครับของเราก็จะมี ที่งานเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟอกนะตัวนี้ก็เป็นผ้าฟอกนี่ตัวนี้รุ่นยอดฮิตเหมือนกันแล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ของ ขาดหลายรายการแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ช็อปในออนไลน์นะครับเรามีช่องทางการติดต่อแล้วก็ช่องทางในการจำหน่ายหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ Shopee Lazada แล้วก็ทั้งใน Facebook เหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นวันนี้ใครมาช็อปที่ Speedwear นะใครมาช็อปที่ Speedwear รับไปเลยถุงกระเป๋านี่เอ้ยเขาเรียกว่ากระเป๋ากระสอบรักโลกแบบนี้นะครับสะพายได้ นะครับตัวนี้นะสะพายได้แล้วก็ ถือได้นะครับสำหรับใส่ของนะตัวนี้แจกนะครับภายในงานนะสำหรับเพื่อนๆที่ใครเห็นกระเป๋าแบบนี้ไม่ต้องสนใจนะแสดงว่า เขาได้มาแวะที่บูธ Speedwear แล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านใช่ไหม ที่บูธลูกค้าเรา เจ อาร์ ก็เจอ Speedwear แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ผมผมกลัวไม่ได้อยู่กับคนดู หนึ่งสองสามดา
ก็ถึงเวลาแล้วครับสำหรับงาน Honda นะครับก็คืองาน Scooter Fest ครั้งที่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณงานดีๆขอบคุณ Honda นะครับที่ให้ Speedwear ได้มาร่วมออกบูธแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ดูนะครับ แล้วก็มีรถสวยๆให้ชมนะครับ แล้วก็มีสินค้ามากมายจากกลุ่มเพื่อนๆพันธมิตรทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยววันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Speedwear ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะฝาก ลิงก์แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อสำหรับของ Speedwear นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ